ก็กลับสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับผม Pat gaming เช่นเคยครับ วันนี้จะมาสอนสร้างบ้านนะครับ แบบนี้ครับผม ไปสร้างบ้านแบบง่ายๆนะครับบุกนิดเดียวครับ ออน นี้นะครับผมประมาณนี้นะครับ ใคร ที่มันตกแต่งไม่มีประมาณนี้ก็แล้วแต่ทุกคนนะครับว่าจะยังไง นี่ครับผมก่อนอื่นก็อย่างนี้นะครับ วางเป็นรูปอย่างนี้นะครับผม แล้วก็วาง พอวางเป็นขอบประตู2บล็อกอย่างนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้วางอย่างนี้ครับปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บนะครับผม ประมาณตรงนี้ครับปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ข้างนะครับ ต่อขึ้นมาประมาณ1 2 3 3บล็อกนะครับผม3บล็อกปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคครับผม จะได้รูปทรงประมาณนี้ อันนี้ก็3บล็อกเหมือนกันนะครับ ได้รูปทรงประมาณนี้เสร็จแล้วนะครับ ให้ติดหลังคาครับผม ใช่ไหมวะ นี่ติดประมาณนี้ครับ แป๊บ หลังคานะครับก็ มึงยังไงก็ทุกท่านผู้ชมเห็นยังไงก็ ติดอย่างนั้นแหละครับผม หลังคานี้ติดยากนิดนึงนะครับ ใครติดไม่เป็นก็ต้อง ไปนะครับผม โอเคนะครับ ใช่ป่าวะ ใช่ แป๊บ อันนี้บ้านนี้คิดสดนะครับผมเพิ่งคิดเสร็จเมื่อกี้นี่เองนะครับ ก็เลย อยากให้คุณผู้ชมนะครับได้นะครับ เอาไปเล่นกันนะครับ ก็เลย รีบลงเลยครับ เพียงแค่คุณเกิดมาแล้วก็ตัดไม้นะครับผมแค่นั้นคุณก็จะได้บ้านหลังนี้แล้วนะครับ ใช่ไหมครับคุณฟิวครับ
เออ
ใช่ไหมครับเพื่อน
เออ
คุณฟิวบอกเออนะครับผม พูดไม่ค่อยเพราะเลยนะครับ ก็นะครับ ขอ นะครับผมคุณผู้ชมนะครับ คนเรานะครับเกิดมามันก็ต้องมีด่ากันบ้างครับ คนครับเกิดมาแล้วไม่มีด่าครับไม่มีครับผมบนโลกไม่มีนะครับ
มีครับ
ใครครับ ไม่หรอกครับ คุณผู้ชมทุกคนต้องเคยด่าครับ ตอนโตด่าครับแต่ตอนเด็กอาจจะด่าก็ได้
ได้แต่เละเทะ
ว่าอะ
เฮ้ยเพื่อนพูด
สำนึกได้แล้วครับอะไรอย่างนี้ ไว้เด็กก็อาจจะมีบ้างนะครับไม่มีบ้างหรอกครับโดนหมดแล้วครับ ได้บ้านประมาณนี้ก็เสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับยังไม่เสร็จครับผม ลืมใส่กระจกครับปุ๊บ เจาะครับ แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะว่าจะใส่กระจกไหนนะผม ใส่อย่างนี้นะครับ แล้วก็วางบล็อกไม้ครับต่อขึ้นมาอย่างนี้ครับแว็บ โอเคครับต่อขึ้นมาเป็นบล็อกครับผม โอเค โอเคครับผม ก็จะได้รูปทรงประมาณนี้นะครับ ก็ วางกระจกกันเลยนะครับ ปับ ปับนะครับ วางสแลบ ขออภัยนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโอเคนะครับ ตรงนี้สแลบเหลือเว้นไว้นะครับผม ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยมาดูวิธีการตกแต่งกันเลยครับสิ่งที่ต้องเตรียมก็คือ ตุครับ เตาเผา แล้วก็นี่ครับเตียงครับ แล้วก็ นี่ครับ ก็นี่ครับ มีอีกนะครับไม่ใช่แค่นี้แน่นอนนะครับผม ปึ๊บปึ๊บวางอย่างนี้นะครับแล้วก็ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ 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 หีบนี้สามารถวางแล้วแต่คุณนะว่าจะวางปีกกระจกหรือไม่วางครับ ผมจะไม่วางแล้วกันครับ คุณขุดตรงนี้เอาก็ได้นะครับคุณผู้ชมนะครับ ท่านใดแล้วก็อย่างนี้ครับ ตกแต่งไม่สวยก็อย่าว่ากันนะครับผมไม่ถนัดเรื่องการตกแต่งนะครับ ป๊อปป๊อป นะครับ ก็ ก้อนครับ วางอย่างนี้ดีกว่า โอเค แล้วก็ นี่นะครับ ก็ วิธีการต่อไปนะครับ ปักดอทครับ ปักดอท ทอสนะครับผม ปักทอส แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับ จะปักเลยนะครับ ส่วนผมก็จะปักเป็นอย่างนี้นะครับ นะครับ ได้ประมาณนี้ แล้วก็ตกแต่งนิดนึงนะครับผม นะครับ ปึ๊บ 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 บล็อก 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 ห้อง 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 ปึ๊บ ปึ๊บ ต้นใหญ่ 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 เย้ โดนะครับ ก็จะได้บ้านประมาณนี้ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เราได้นะครับ ก็คือ slab slab นี่แนะนำนะครับ อย่าวางข้างนอกครับ วางข้างนอกแล้วมึงจะเกิดความหายนะครับผม เข้าใจป่ะครับ นี่นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวนะครับ แป๊บนึงครับ อีกนิดนะครับ ลืม ลืมครับ ลืม ต้นนี้ โอเคครับผม ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับผม ต้นไม้ต้นใหญ่ไปหน่อยเนาะ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับ อยากเอาไปสร้างก็เอาไปสร้างกันเลยนะครับผม อันนี้เป็นบ้านง่ายๆนะครับ ว่าคุณไม่มีครับ คุณก็ตกแต่งกันได้นะครับผม ตกแต่งไงก็ได้ครับ อันนี้ผมตกแต่งให้ดูเล่นๆเฉยๆนะครับ แล้วก็คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่พาร์ทหน้าครับ ขอบคุณครับ เย้